อยู่ตามสนามหลวงออกไปหลายหลายจังหวัดนะครับวันดีคืนดีเห็นความอยุติธรรมสองมาตรฐานก็ออกมาช่วยเหลือพี่น้องออกมาตะโกนที่ราชประสงค์ว่าที่นี่มีคนตายแค่นั้นแหละครับ ถูกจับเลยครับ ครับถูกจับสันติบาลโยนจับขาจับมือโยนเข้าสังเตโยนเข้ารถห้องขังก็ออกมาตะโกนเด็กที่นี่มีคนตายเดินสายออกไปตะโกนทุกพื้นที่ที่มีคนตายนะครับวันนี้เดินทางมาอยู่ตรงนี้แล้วปรบมือต้อนรับคุณนทีสรวารีครับเจ้าของฉายาจอมแหกปากที่ราชประสงค์มีคนตายครับดังๆและยาวๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเปิดวัดแสดงให้กันที่บึงสามัญครับ
พี่น้องครับ เสียดายครับไม่ได้มาเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงที่นครสวรรค์นะครับมีภารกิจนะครับไป อบรมให้ความรู้ เยาวสตรีที่บ้าน ปราณีนะครับ เด็กผู้หญิงที่ต้องคดีต่างๆนะครับพอเสร็จตอนเที่ยงก็รีบ ให้แฟนขับรถมานะครับเพิ่งมาถึงสักประมาณห้าโมงนะครับ พรุ่งนี้นะครับหลายๆคนอาจจะ ลุ้น นะครับ ใจตุ้มๆต่อมๆว่าคณะ ตลกรัฐธรรมนูญ เขาจะมีคำวินิจฉัย ออกมายังไง ไม่ว่าคำวินิจฉัยจะออกมายังไงก็ตามนะครับ ในฐานะ นักสู้ ในฐานะคนเสื้อแดง ต้องยืนยันชัดเจนครับว่า คำวินิจฉัยของตุลาการรัฐธรรมนูญ ที่แต่งตั้งจาก คมช.ไม่มีผลผูกพันใดๆกับระบอบประชาธิปไตยพี่น้อง เหตุผลเพราะว่า ระบอบประชาธิปไตยของไทย ชื่อเขาก็ชื่อยาวๆว่าระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่คณะตุลาการรัฐธรรมนูญคณะนี้ กลับไม่ได้รับการโปรดเกล้า จากพระมหากษัตริย์ แต่บังอาจ ใช้อำนาจ โดยพละการโดยที่ประชาชนไม่ได้ยินยอมไม่ได้อนุญาต ชัดเจน ถ้าว่ากันตามกฎหมาย ว่ากันตามระบอบประชาธิปไตยอย่างเข้มข้น คำวินิจฉัยใดๆตั้งแต่มีตุลาการรัฐธรรมนูญนี้ ไม่มีผลผูกพันใดๆ ชัดเจนครับแต่ข้อสงสัย ก็คือ ทำไมพรรคการเมือง ทำไมองค์กรนำฝ่ายประชาธิปไตย ถึงได้สยบยอม และไม่ต่อต้านอำนาจนี้เสียตั้งแต่แรก คำถามก็คือ ทำไม คำตอบก็คือเขาทั้งหลาย ยังไม่ก้าวพ้นความกลัว อย่างแท้จริง เขาต่อสู้ครับเราก็ต่อสู้ร่วมกับเขา แต่บังเอิญปลายทางเขากับเรามันไม่เหมือนกัน ปลายทางของประชาชนทั้งหลาย คือระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แต่ปลายทางของฝ่ายการเมือง คือการมีรัฐบาลที่เข้มแข็ง และอยู่นานๆแต่ถ้าอยากจะได้รัฐบาลที่เข้มแข็งและอยู่นานๆก็ต้องเอาใจประชาชน เมื่อประชาชนต้องการประชาธิปไตยเราก็ต้องออกมาเรียกร้องพร้อมๆกับปกป้องรัฐบาลของเราไปด้วย เป็นหน้าที่ของประชาชน พี่น้องครับ ทำไมเราถึงต้องมาต่อต้าน รัฐบาลแห่งชาติ ผมจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง รัฐบาลแห่งชาติภายใต้ระบอบที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยซ่อนรูป หรือที่พี่สุรวิทย์บอกชื่อระบอบแท้จริงมาแล้ว ประเทศไทยนะครับเอากันชัดๆฟังกันชัดๆประเทศไทยแท้จริงแล้ว ประกอบไปด้วยการปกครองที่เรียกว่า ระบอบราชาธิปไตย ที่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง อันนี้ต่างประเทศเขารู้กันดี มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่ประชาชนถูกมอมเมาว่าเราอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เรียกชื่อให้มันเก๋ไก๋ให้มันยาวเล่นๆแต่แท้จริงแล้วคือระบอบราชาธิปไตยที่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง ง่ายๆสั้นๆถามว่าระบอบนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ระบอบนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากรัฐประหารคณะราษฎร อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยที่มีพรรคการเมืองเก่าแก่ ซึ่งสมัยนั้น เปิดได้ไม่นาน ก็ชื่อพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ก่อตั้งขึ้น ในช่วงเวลาก่อน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีเจตนาเดียวครับชัดเจนในการตั้งพรรค หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช สองสีพี่น้อง รวมหัวกันโดยการสนับสนุนจากคณะเจ้าในสมัยนั้น ที่ต่อต้านคณะราษฎร มีเจตนาเดียวคือ ต่อต้านและคัดค้าน เป็นปรปักษ์กับคณะราษฎรทุกวิถีทาง แต่สองหม่อมไม่กล้าเป็นหัวหน้าพรรค ก็ไป หาหัวหน้าพรรคมาแทน ก็ได้หลวงโกวิทอภัยวงศ์ หรือชื่อว่านายควงอภัยวงศ์ มาเป็นหัวหน้าพรรค ถามว่านายควงอภัยวงศ์คือใคร นายควงอภัยวงศ์ก็คือหนึ่งในผู้ก่อการของคณะราษฎร แต่กสันอยากจะเป็นนายก แต่คณะราษฎรไม่สนับสนุน เพราะเห็นว่านายควง มีเชื้อสายพื้นเพไม่ใช่คนไทย เป็นแกวมาจากเวียดนาม ตระกูลอภัยวงศ์ตระกูลเวชชาชีวะสองตระกูลนี้ เป็นต้นตระกูลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อันนี้ชัดเจนมาก มันคือ ปรปักษ์กับระบอบประชาธิปไตยที่มีคณะเจ้า ในสมัยนั้นสนับสนุนอยู่โดยตลอด นายควงอภัยวงศ์ จัดได้ว่าเป็นหัวหัวหน้างูเห่าหรือ บรรพบุรุษแห่งงูเห่าในระบอบประชาธิปไตยตัวแรก เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับพี่น้องที่ประชาธิปัตย์จะไปเพาะรากเพาะพันธุ์งูเห่าไว้ที่ต่างๆ เพราะสันดานหัวหน้าพรรคคนแรกของมันก็คืองูเห่าของคณะราษฎรนั่นเอง คณะรัฐบาลแห่งชาติคณะแรก ก็มีนายควงอภัยวงศ์ ที่ไม่เคยชนะการเลือกตั้ง แต่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับ ที่บรรดาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หลายหลายคน จะไม่ได้หืออืออะไรกับการรัฐประหารเลย จะไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆกับการรัฐประหารเลย ก็เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ มันเกิดขึ้นและได้ดิบได้ดีจากการรัฐประหารทุกครั้ง พี่น้องครับแล้วรัฐบาลแห่งชาติมันเลวระยำยังไงถึงต้องต่อต้าน ฟังกันชัดๆ ในประเทศไทยในอดีต คณะรัฐบาลแห่งชาติคณะแรกๆ ก็นายมีจอมบรรดาจอมพลทั้งหลายยึดอำนาจและตั้งขึ้นมา ในปี สองพันห้าร้อยห้า จู่ๆก็มีบริษัทข้ามชาติบริษัทหนึ่ง มาจดทะเบียน บริษัทด้านการพลังงานในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้า ถามว่าบริษัทนี้มันเกี่ยวข้องอะไรยังไงถึงต้องพูดถึง ปัจจุบันบริษัทนี้ชื่อบริษัทเชฟรอนประเทศไทย ถามว่าตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ห้าสิบปีที่ผ่านมา บริษัทเชฟรอน ประเทศไทย ได้รับสัมปทานพลังงานมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใต้แผ่นดินไทยและอ่าวไทยพี่น้อง แผ่นดินไทยและอ่าวไทยทั้งหมด บริษัทเชฟรอนได้สัมปทาน สัมปทานแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขุดเจอครั้งแรกใน สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เจอพลังงานใต้แผ่นดินทั้งนั้น มีหนำซ้ำ ในช่วง สองพันห้าร้อยสิบเก้า รัฐบาลแห่งชาติ ภายใต้การนำของธานินทร์ไกรวิเชียร กำลังจะตั้งบริษัทพลังงานประเทศไทย ที่ชื่อว่าปตท.แต่บังเอิญ ฝ่ายทหารไม่ได้รู้ด้วยกับรัฐบาลแห่งชาติที่ของใครก็ไม่รู้ตั้งมา ไม่รู้ว่าลืมตาครบสองข้างหรือเปล่าตั้งรัฐบาลแห่งชาติ เอาธานินทร์ไกรวิเชียรมาเป็นนายก ก็โดนรัฐประหารโดยเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ที่หนุนหลังอยู่ เกรียงศักดิ์ชมนันท์ ก็หยิบชิ้นหยิบชิ้นปลามัน จัดตั้งรัฐบาล จะทำบริษัทพลังงานแห่งชาติที่ชื่อปตท.หลักการมันอยู่นี้พี่น้อง เกรียงศักดิ์แม้จะเป็นทหาร แต่มีแนวคิดเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอยู่บ้าง ตั้งใจจะกระจายหุ้นปตท.ให้กับครัวเรือนของประชาชนแบบให้เปล่า สมัย สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประเทศไทยมีประมาณ ยี่สิบ ล้านครัวเรือน เกรียงศักดิ์จะกระจายหุ้นให้เท่ากันโดยให้เปล่า มีนายทหารอีกคนหนึ่งรู้เข้า น่าจะเป็นลูกน้องอำมาตย์ใหญ่ ปัจจุบันนายทหารคนนี้ก็เป็นหัวหน้าอำมาตย์ใหญ่ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ก็เอาปืนจี้หลังเกรียงศักดิ์ชมนันท์ให้เกรียงศักดิ์ลาออกกลางสภาในเดือนกุมภา ตัวเองก็เข้ารับตำแหน่ง แล้วเปรมติณสูลานนท์ ก็เปิดบริษัทพลังงานที่ชื่อปตท.เดินทางไปจังหวัดทางภาคตะวันออก ไปกดปุ่มเปิดด้วยความยินดี สโลแกนในยุคนั้น โชติช่วง ชัชวาล พี่น้องครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถามว่า ปตท.ขุดน้ำมันเองหรือเปล่า ปตท.ไม่ได้ขุดน้ำมันเอง ปตท.ก็จ้างบริษัทเชฟรอนสำรวจและขุดหา อย่างที่บอกนะครับข้อมูลคุณสุรวิทย์ก็บอก แทนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของคนไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับเป็นบริษัทข้ามชาติอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเข้ามาประเทศไทย ประเทศไทยถึงวันนี้ ขุดน้ำมันขาย มากกว่าบรูไน เฉลี่ยวันละ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาร์เรลต่อวัน สูงกว่าบรูไน ขายน้ำมันเป็นอันดับสามสิบสาม ขายแก๊สเป็นอันดับยี่สิบสี่ ประเทศไทยมีบ่อน้ำมันมีพลังงาน แต่คนไทยจนชิบหายเลย เพื่อนผมอยู่ตะวันออกกลาง พิมพ์ข้อความทางเฟซบุ๊กพิมพ์ข้อความทางอินเทอร์เน็ตถามเข้ามาแบบเยาะเย้ย ในฐานะที่ผมทำงานกับคนข้างถนน เขาถามเราแบบเสียดสีว่า นทีรู้ไหม คนที่จนที่สุดของตะวันออกกลาง ถึงวันนี้มีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาททุกคน ถามว่าคนไทย ร้อยกว่าบาทมีติดบัญชีนี่ก็พอจะไหว มันก็ยังไม่มี นี่คือการที่เราไม่ได้พลังงานเป็นของเรา ถ้าตั้งแต่เมื่อสามสิบปีที่แล้ว เรามีหุ้นพลังงานอยู่ในกระเป๋าทุกครัวเรือน ไม่มีรัฐบาลแห่งชาติสารแนมารัฐประหารบ่อยๆเราจะมีเงินเข้าบัญชีครัวเรือนปีหนึ่งขั้นต่ำสามล้านถึงแปดล้านบาทพี่น้อง ถามว่าสามสิบปี เอาขั้นต่ำสามล้าน สามสิบปีคูณกันเข้าไป มีเงินไม่ต่ำกว่าเก้าสิบล้านบาทมันไม่รวยได้เหรอพี่น้องประเทศไทย นี่คือของจริง ที่คนไทยถูกปล้นไป ถูกปล้นไปจากระบบที่ไม่เป็นธรรม แล้วเมื่อใดก็ตามประชาชนเริ่มฉลาด ประชาชนเริ่มเท่าทัน เขาก็จะเอาคำนี้ มาขายฝัน เอารัฐบาลแห่งชาติ แล้วบอกว่า เขาสามารถและเขารู้ว่าใครเป็นคนดี เขารู้ว่าเขาจะเอาใครมาบริหารประเทศ คนไม่กี่คนรู้มากกว่าคนหกสิบกว่าล้านคนพี่น้อง มันเก่งกว่าพวกเราตรงไหนวะ มันก็กินขี้ปี้นอนของพวกเรานี่แหละ มันหิวมันก็กิน ถึงเวลาปวดท้องขี้มันก็ขี้ เวลามันเงียบมันก็เรียกคนเข้าไปเอา แล้วมันดีกว่าเราตรงไหนวะ วันดีคืนดีมันชอบลูกใครเมียใครมันก็เอา ศีลธรรมมันก็ไม่มีพี่น้อง แต่มันบอกมันดีกว่าคนอื่น คนระยำระยำอย่างนี้ ถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ดูกัดดาฟี่เอาไว้เป็นตัวอย่าง ไม่แค่ตูดบานอย่างเดียวพลเอกเปรม อาจจะตูดช้ำเลือดช้ำหนองเลยด้วยซ้ำ พี่น้องครับ นี่คือความจริงที่คนไทยเจ็บปวด พี่น้องรู้ไหมครับว่า คนต่างประเทศ เขาลุ้นระทึก ว่าเมื่อใด คนไทยจะลุกขึ้นทวงสิทธิ์ของตัวเองสักทีหนึ่ง พี่น้องครับ ถามว่าพี่น้องในเนี้ย ที่นั่งอยู่เนี่ย มีใครรู้ภาษาอังกฤษอย่างช่ำชองบ้าง รู้ไหมครับว่าทำไมเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ เพราะเขาอยากให้เราโง่ พอโง่แล้วเราก็จน พอจนแล้วทำอะไรไม่เป็นเราก็เจ็บอีก วงจรอุบาทแบบเนี้ย ฝ่ายอำมาตย์หรือฝ่ายที่สนับสนุนอำมาตย์อยู่ ชอบนัก ในสิบประเทศอาเซียนพี่น้อง ไม่เคยมีประเทศไทยประเทศเดียวพี่น้องด้วยความภาคภูมิใจ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในสิบประเทศอาเซียน ที่ดำรงความเป็นเอกราชไม่เคยเสียเอกราชให้ใครเลยปรบมือให้ความภาคภูมิใจหน่อยไหม แล้วพี่น้องมาฟังต่อ ภาคภูมิใจในเอกราชแล้วมาฟังต่อ พี่น้องรู้ไหม ว่าในสิบอาประเทศอาเซียน ประเทศพม่า เขาพูดได้อย่างน้อยสองภาษา คือภาษาพม่ากับภาษาอังกฤษ ขยับมาที่ประเทศลาว พูดได้สามภาษา อังกฤษฝรั่งเศสลาวแถมด้วยภาษาไทยเป็นภาษาที่สี่ด้วยซ้ำไปที่กัมพูชาฝรั่งเศสอังกฤษกัมพูชาเวียดนามไทย พูดภาษาลาวได้ด้วยคนกัมพูชา เวียดนามพูดภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสภาษากัมพูชาภาษาลาว แถมพูดภาษาไทยได้อีก ลงไปที่มาเลเซีย ภาษาอังกฤษปรือเลย ภาษามาลายูเขาก็ได้ภาษาอาหรับเขาก็ดี ภาษาไทยเขาก็พอพูดได้ สิงคโปร์ทุกภาษาหลายภาษาเยอะแยะ อินโดนีเซียพูดได้หลายภาษา บรูไนก็ไม่ต้องห่วงครับพูดได้หลายภาษา ฟิลิปปินส์โปรตุเกสอังกฤษ ประเทศไทยด้วยความภาคภูมิใจกูพูดภาษาพ่อภาษาแม่กูได้ภาษาเดียวภาษาไทย แต่มันกระสันอยากจะเป็นผู้นำอาเซียน มันกระสันเหลือเกินมันอยากจะเป็นผู้นำอาเซียน ประชาชนพูดภาษาอื่นไม่ได้เลย ถ้าคนต่างประเทศเขามาทำมาหากินในประเทศไทยก็ถูกหลอกถูกปล้นหมดตัวแล้วพี่น้อง นี่คือความจริงที่คนไทยต้องลุกขึ้นมา บ้านรวยๆพี่น้อง ในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆ เขาต้องจ้างแม่บ้านจ้างคนรับใช้ใช่ไหม ทุกวันนี้แม่บ้านคนรับใช้ของไทย นายกยิ่งลักษณ์ ยกระดับฐานะทุกคนได้ขั้นต่ำประมาณ เก้าพัน บาทเพราะได้วันละสามร้อย คนไทยเศรษฐีไม่ยอมจ้างแม่บ้านคนไทย เดือนละ เก้าพัน เขาติว่าแพง เขาไปจ้างแม่บ้านฟิลิปปินส์เงินเดือน สองหมื่น ถามว่าทำไมไปจ้างแม่บ้านฟิลิปปินส์เดือนละ สองหมื่น เพราะแม่บ้านฟิลิปปินส์พูดภาษาอังกฤษได้ ถามเอามาทำไม เอามาทำงานบ้านเสร็จสอนภาษาอังกฤษให้ลูกในบ้านด้วยนี่คือมูลค่าเพิ่มของเขา คนไทยก็ถูกสอนถูกมอมเมา แต่ทำนาทั้งทีต้องดูว่าวัวแดกอะไรก่อนแต่ละปี เขาจะเอาดาวเทียมมาส่อง ดูสภาพอากาศไม่ยอมให้เอาเข้า สงสัยมันจะส่งวัวขึ้นไปกลางอากาศแล้วไปหาพยากรณ์อากาศเองพี่น้อง นี่คือประเทศไทย ประเทศตอแหลแลนด์เมืองแห่งความงมงาย ทั้งๆที่อำเภอนี้เป็นอำเภอที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไพศาลี ไพศาลและยิ่งใหญ่ คนไทยที่สนับถือประชาธิปไตยและใส่เสื้อแดง ใครที่มีกล้าออกมา ประเดี๋ยวทอมดันดีจะขึ้นมาพูด ประเดี๋ยวโด่งอรรถชัยกำลังจะมา เรื่องจริงๆเรื่องใหญ่ๆกำลังจะตามมา อย่าลังเลใส่เสื้อแดงไม่ทันก็ใส่สีอื่นแต่ใส่กางเกงมาด้วยแล้วเดินออกมานั่งฟังกัน เราเอาความจริงมาบอก อยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาฟังกันแล้วหูตาสว่างกันสักทีหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่หูตาไม่สว่างอย่างเดียว ยังทำตาบอดสักข้างหนึ่งแล้วง่อยเปรี้ยเสียขาประเทศไทยก็เดินไปไหนไม่ได้ คนไทยถึงเวลาปฏิวัติตัวเองอย่าทำตัวเป็นคนง่อย งอมืองอเท้าอยู่ไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้คำวินิจฉัยออกมายังไงก็ตาม คนเสื้อแดง ไม่ได้แดงแต่ชื่ออย่างเดียวหัวใจมันแดงและจิตวิญญาณมันก็แดงด้วยเราไม่รับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะมันไม่มีอำนาจมาตั้งแต่ต้น พี่น้อง เราจะต้องรวมตัวกันด้วยความแข็งแรง เรียนรู้ด้วยความชาญฉลาด พูดด้วยเสียงอันดัง ถามกันและปฏิบัติ เพื่อที่เราจะได้บอกได้กล่าวกับทุกๆคน ให้ใครก็ตามที่ยังกลัวอยู่ ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องประกาศสรรเสริญประชาชนกันเอง ให้ประชาชนลุกขึ้นสู้ ให้ประชาชนแข็งแรง ประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญ
ปรบมือนะครับนาทีสอนวารีครับ เริ่มตาสว่างขึ้นเรื่อยๆครับพี่ทอมกับพี่โด่งยังไม่พูดนะฮะเนี่ย ถ้าพูดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ละมั้งวันนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เอาสักเจ็ดสิบก่อนใช่ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับพบกับเจ้าของถิ่นก่อนนะครับแกนนำจากนครสวรรค์นะครับก่อนที่จะพบกับเจ้าของโมเดลทางปทุมธานีนะครับคุณโกตินะครับ ที่ไปไล่อภิสิทธิ์แล้วก็วันนี้เจ้าของโมเดลจากสิงห์บุรีนะฮะดูข่าวไหมครับ สิงห์บุรีที่ไปไล่อภิสิทธิ์